สวัสดีค่ะ เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า A Day in the Life of Death นะคะ เป็นเกมสั้นๆที่เราไปเจอมาใน อิชิโอ ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็เหมือนว่าเกมนี้จะให้รับบทเป็นคุณยมทูตและวันๆของเขาก็เป็นอย่างนี้นี่เอง กดสเปซเพื่อเริ่มต้นเลยเนาะ ลุย คุณลุงคนนี้นอน แต่ดูทรงจะใกล้จะเอือด นี่ถึงเวลาของฉันแล้วสินะ ใครเอ่ย เราเองบอ มีใครแป๊บๆ อ่า ขอโทษที่ให้รอนะครับ คือช่วงนี้เรางานโหลดไปหน่อยนะครับ ก็มีงานหลายอย่างที่ต้องทำเลย ก็เลยอยากจะมารับวิญญาณคุณพี่ช้าไปอะครับ เออ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าวิญญาณนี้พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วแฮะ เอาไปเลย ทำหน้าที่แกซะ กดสเปซ อ๋อ โอเค ก็คือวันๆของยมทูตก็คือเก็บเกี่ยววิญญาณนี่แหละ โอเค เอาเลย เจ้าคนยาก ตามมาด้วยกันเลยนะ อ่า แล้ววิญญาณก็กลายเป็นเหรียญ กิ้ง เอาล่ะ ออกไปข้างนอกกันเถอะ ฮะ ดูเหมือนว่าเช้านี้จะต้องยุ่งยากเอาแล้วสิ โอเค เค วันๆของยมทูตก็อย่างนี้แหละครับ เหมือนสมุดเรียนเลย ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะมีวิญญาณที่ติดแหงกอยู่มากเป็นพิเศษเลยครับวันนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาเนี่ยพยายามจะหนีออกมาให้คนเป็นเห็น เอานั่นไง โผล่มาแล้ว อ่า ก็ อ๋อ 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 ต้องแยกของคนเป็นกับคนตายออกจากกัน มาสิครับ ก็มาดิ ไปฟันคนเป็น นะ ขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะ ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะ หรือว่าแต่ละวันนี่มีคนเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยแฮะ อืม นั่นมาอีกแก๊งแล้ว โอเค ต้องเก็บเฉพาะวิญญาณร้ายไป อ่ะ ขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะครับคุณพี่ ดูเหมือนจะเป็นแก๊งสุดท้ายแล้วฮะ จริงอะพี่ เอ๊ะ อันนั้นโทรศัพท์นายหรือเปล่า มีคนโทรเข้ามา มีคนแชทมา เฮ้เฮ้เฮ้ เป็นไงบ้างพวก อ่า คนนี้ชื่ออีเดล อ่า ก็อรุณสวัสดิ์นะอีเดล เราต้องคุยอย่างเป็นมิตร เอื้อ จ้าช่วยที่รักเธอก็รู้ดีว่าฉันไม่ใช่คนที่ชอบตื่นเช้าฉันเกลียดการทำงานใต้แสงอาทิตย์ที่สุดเลยฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่านายตื่นเช้าขนาดนี้ได้ยังไงกันฮะอ่าก็ช่วงนี้วิญญาณมันเยอะอะก็เลยต้องเก็บเกี่ยวกันสักหน่อยแต่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้บ้างไหมฮะอืมก็เออจะว่าไปแล้วช่วงน้ำยา productivity ของเราเนี่ยดูเหมือนจะขาดสต็อกเร็วมากเลยนะบางทีมันเกี่ยวข้องก็ได้เพราะเป็นน้ำยาที่ช่วยให้ทำงานเดือดเดือดขึ้นน่ะน้ำยาช่วยเร่งการทำงานงั้นเหรอเสริมประสิทธิภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไอ้ขวดหอมๆสีม่วงๆน่ะเราขายไปให้พวกนักเรียนช่วง final น่ะแต่ช่วงนี้ดูเหมือนว่ามีแต่คนทำโอทีเต็มไปหมดเลยและดูไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงมันก็เลยคิดขึ้นโอ้โอเออใช่ฉันนึกออกแล้วเธอเล่นลาล่าแฮปปี้ลาล่าเลเวลยังอ่ะอ่ะเกมอะนะเธอชวนเล่นเกมนะแต่ไม่ไม่มีเวลาโว้ยพวกของดีแกไม่เอาน่าเล่นหน่อยน่าโอเคโอเคทำไมวะเนี่ยวันๆของยมทูตคือเก็บเกี่ยววิญญาณและเล่นเกมกับเพื่อนกันเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวโหลดแป๊บนึงนะเกมในเกมเกมในเกมอะไรวะเนี่ยฉันตอนนี้สมองฉันละ process ไม่ทันแล้วเก็บหัวใจเฉยหัวใจของเธอฉันขอนะชูการ์ชูการูนเงี้ยเหรอไม่ข้อความเด้งขึ้นมาคุณคุณไหมเราโหมาอย่างจีนเลยโอเคปะเนี่ยฉันได้ข่าวนะมีวิญญาณร้ายมากมายสินะวันนี้แม่เป็นห่วงนายนะคุณคุณไหมคะเราเจอกันกันนะคะวิวาเราก็เจอกันดูเหมือนว่าวันที่ยี่สิบเราจะเจอกันอีกนะคะอุ๊ยหวังว่าคงจะได้เจอกันนะยมทูตดำยมทูตขาวจากเมืองจริงนายขัดการเล่นเกมฉันเนี่ยไอ้พวกนี้นี่อะไรนะเล่นเกมเวลางานด้วยนะไอ้บ้าบางทีนายควรจะไปเล่นเกมที่บ้านไหมไม่ไม่ไม่นายอยู่ที่บ้านก็ควรอ่านหนังสือเรียนสิต้องการจะกินข้าวไหมเดี๋ยวฉันเอาข้าวไปให้อืมเดี๋ยวไปกินกับอีเดลคือสองคนใช้แชทร่วมกันไม่ไปแชทกลุ่มหรอที่พวกเธอสองคนกินที่ร้าน Hot Pepper อีกแล้วเหรออีวพวกอาหารแบบแปลกๆโทษทีนะอีเดลสิอีเดลพอดี autocorrect หน่อยอะเขียนอีเดลผิดเป็นอีลเฉยเลยไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยเออ อาหารเผ็ดๆเนี่ยมีพลังงานหยางมากเกินไป ไม่ดีต่อร่างกายนะ นายต้องกินซุปให้มากกว่านี้ พูดเหมือนญาติที่จีนเลย คนจีนของแท้ ฉันต้องไปแล้วนะ อย่ามาบ่นเยอะเป็นพ่อเป็นแม่ไง ทำงานให้ดีล่ะ ไว้โทรหาเราทีหลังนะ เราจะรู้ว่าเธอโอเคดี ขับ ขับ เอาน่า เลิกเล่นมือถือได้แล้ว ถึงเวลาทำงานแล้วนะ มาอีกแก๊งหนึ่งแล้วครับ เออ เออ เก็บ รอบนี้มาแบบค่ะ จังหวะการเดินมันแปลกๆอ่ะ ต้องจับจังหวะให้ได้โดยที่ไม่เกี่ยวหัวใคร โอเค รอบนี้ยังดีอยู่ รอบนี้ยังดีอยู่ ว่าแต่เหรียญที่เก็บได้จะไปทำอะไรต่อในอนาคตปะนะ อู้ แปลกแฮะ การเดิน แต่ก็นะ วิญญาณก็คือวิญญาณ เล็งให้ดีก็พอ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แบบไหนเอ่ย ไอ้พวกนี้มันมีชีวิตกันแบบไหนวะเนี่ย โหมงานหนักจนตายเป็นผีตายโหงอะนะ เข้าใจได้ เข้าใจได้ เขาเคยอยู่จุดนั้นมาก่อน ทำงานถึงตีสองตีสามเป็นปกติ แต่ที่เดินให้มันปกติเหมือนกันทำตัวที่ได้ไหม เกี่ยวหัวไปสักกี่คนแล้วเนี่ย ฉันคิดว่ามันคงแค่นี้เท่านั้นแหละนะ ตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลกับพวกวิญญาณพวกนี้เพิ่มหน่อยแล้ว นายอยู่ที่นี่ต่อนะ เฮ้ย อย่าทิ้งกันไปตรงนี้ดิ ปล่อยกูต้องเกี่ยวอยู่คนเดียวเหรอ อ่ะ วางกันเลยมือถือ ไอ้นี่คนดีจริงๆ พนักงานดีเด่น เฮ้ย อีเดล อี ว่าไง คิดว่าแฮปปี้ล่าเป็นไงบ้างฮะ เออ ก็ ก็ชอบอยู่ ก็ชอบอยู่ ใช่ไหม แฮปปี้ลาล่าน่ะ ทำให้ฉันมีแรงใจเลยแหละ แล้วก็อยากจะเต้นด้วย ขอคำแนะนำหน่อยดิ แน่นอนพวก คิดอะไรอยู่ฮึ ความรักเหรอจ๊ะ อ๋อ อย่าบอกนะว่ายมทูตเนี่ย เป็นลูกของยมทูตดำ ยมทูตขาวของจีน นึกว่าเป็นพี่น้องอะไรสักนี้ซะอีก ฉันก็เลยพากมาในมูดพี่น้อง เป็นพ่อแม่เหรอ เชี่ย ยมทูตจีนมีลูกเป็นยมทูตฝรั่ง อะไรวะเนี่ย เข้าเรื่องเข้าเรื่อง ช่วงนี้วิญญาณทำตัวแปลกๆ ฮะ แปลก แบบ แบบยังไงเอ่ย คือมันเดิน เดินแบบกระยิกกระยักกระยิกกระยักอะ หืม ฉันก็เห็นแปลกๆมาเยอะนะ แต่อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ คือก็รู้นะว่ เล็งให้ดีต้องเล็งที่คอ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วดวงวิญญาณมันควรจะเก็บเกี่ยวกันง่ายๆสิ นายน่าจะรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว เออ รู้จ้า รู้ ฮะ เฮ้ย ขอไปอ่านหนังสือแป๊บนึงนะ โอเคไหม ขออ่านแป๊บนึง อ่า ใช่ ฉันต้องจัดการเรื่องน้ำยาแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ อ่า เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฉันไปเล่นเกมต่อแล้วกัน ไอ้นี่อู้ของแท้ เดี๋ยวฉันต้องไปเล่นด่านล่าสุดใหม่อีกรอบนึง ครับ เกมมันสนุกตรงไหนวะเนี่ย ชูก้าชูการูนมาก อ้าว หัวใจของเธอ ฉันขอนะ เออ อ้า เออ พลาด เล่นได้ดีได้อะไรบ้างฮะ แต่ก็จบด่านจนได้ ยังไม่จบโดนขัดอีกแล้ว ปามาโทรมา โอเค เราต้องพาเป็นพ่อแม่แล้ว โอเค ไงทุกอย่างโอเคไหมลูก ว่าแต่ใครเป็นพ่อใครเป็นแม่นี่ หรือแบบ อุ๊ย พ่อคู่เหรอคะ หยุดเลยเดี๋ยวโดนมาเกี่ยวหัว เดี๋ยวโดนตัวจริงมาเกี่ยวหัว เขากับสาวที่เจ๊กสุดๆ ก็สบายดีฮะพ่อ คือเราได้ข้อความจากไอ้ผู้รับใช้ของเจ้านะ ช่วงนี้ดวงวิญญาณทำตัวแปลกๆแล้วแข็งแกร่งขึ้นเนาะ เจ้าเองก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกันนะ ผม ผมอยากหยุด ผมอยากหยุดงาน ไอ้ ผมอยากนอน เห็นไหมล่ะ เพราะงี้ไง ถ้าเกิดไม่แข็งแกร่งจะไม่พูดอย่างนี้หรอก เอ้ย ถ้าแข็งแกร่งดีจะไม่พูดอย่างนี้หรอก อ้ายเอ้ยเอ้ย แชท แชทรัวมาก แชทรัวมาก แม่แกหา พากไม่ทันพี่ เอาเป็นว่า ให้เวลาไปฝึกวิชา และสรุปก็คือยมทูตขาวเป็นแม่ ยมทูตดำเป็นพ่อ โอเค สรุปได้แค่นั้นแหละ ที่เหลือคืออ่านไม่ทันกับพี่ พี่แชทไวเกิน แต่ว่าให้เวลาไปฝึกในภูเขาเหิงซาน ห้าวัน แล้วเดี๋ยวระหว่างที่เราไปฝึกเนี่ย เดี๋ยวปาม้าจะจัดการงานให้ ปาม้าเคยถามไหมว่าผมต้องการอะไรในชีวิตเอ่ย นี่เพื่อความสุขของลูกนะ ลูกก็รู้นี่ ลูกอาจจะคิดว่าลูกรู้ดี แต่ว่าเราเป็นพ่อแม่ของแกนะ เรารู้ดีที่สุดอยู่แล้ว สมกับเป็น Asian Parents ของแท้ ไม่ไป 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 ผมไม่อยากเก็บเกี่ยววิญญาณอะไรทั้งนั้นแล้วโว้ย อะไรนะ มีอะไรอย่างอื่นที่ผมอยากจะทำเหอะ พูดเรื่องอะไรของลูกเนี่ย พูดงี้เพื่อแค่อยากจะเถียงใช่ไหม เฮ้ย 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 ฉันไม่อยากจะมารบกวนนะ แต่ว่า แต่ว่า เรามีปัญหาแล้วล่ะ ปัญหาอะไร ดูเหมือนว่า การ เบิร์นเอาต์ แบบหมู่คณะเป็นปัญหาของที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นน่ะ แล้วเหมือนหลายดวงวิญญาณก็เริ่มจะ Become faint แบบจะเริ่มจางๆหายๆไปแล้วงั้นเหรอ แบบอันนั้นน่ะ ซีดแบบนี้จะเกี่ยว เห็นไหม มัน มันจางหาย จางหาย จางหายอย่างเงี้ยนะ แบบไม่เห็นอะนะ ต้องดูจากท่าทางอะนะ เห็น เข้าใจไหม เข้าใจหรือยังว่าฉันหมายถึงอะไร ดวงวิญญาณอยู่ ยังมีดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้นะ แต่นายต้องเล็งให้ดีว่านายจะเกี่ยวใคร โอ้ยตายห่า โอ้ยหายตายห่า เอาโชคดีที่ตายกันเป็นหมู่คณะอยู่ พอยัง พอใจคุณพี่ยัง กว่าจะได้ โอ้ ไม่นะ นี่มัน มันอะไร ทุกคนเลยนี่หว่า กวาดไม่ด้วย โอ้ my god นาย นายก็ ไอ้เคียวของนายก็กำลังจางหายไปด้วย ตายห่า อาวุธหาย เฮียวหมีปะ ปะมา is coming แบบยิ่งใหญ่ ฟาดทีเดียวตายหายเรียบ สมแล้วที่เป็นพลังแห่งผู้ยิ่งใหญ่ ไหวไหมลูกเนี่ย พอเราเห็นข่าวเราก็มาทันทีเลยลูก ดีใจนะที่พ่อแม่มาทันเวลาน่ะ มีอีกแก๊งหนึ่งที่อยู่ในเมืองน่ะ อยู่ให้ห่างๆจากตรงนั้นไปก่อนแล้วกัน เราเป็นห่วงลูกนะ ลูกไม่ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองก็ได้ คือเราก็รู้ว่าบางทีเราก็เข้มงวดไปหน่อยบ้าง แต่เราก็แค่อยากให้ลูกปลอดภัยเข้าใจไหม ไม่ว่าลูกจะตัดสินใจยังไงก็เถอะ อ้าว ละ ไปไหนแล้ว อ้าว เราไปไหนแล้ว หนีไปแชทเหรอ เอเดล นายอยู่ไหนเนี่ย ดินว่าที่เมืองนี่ ชิบหายวายวอดอยู่เนี่ย ฉันต้องการความช่วยเหลือของเธอด่วนๆเลย ฮะ อะไรแล้วนั่นนะฮะ อ่ะ อันนี้ดูแย่มาก ผมจะหนีการเล่นเกม คือขอของดีหน่อยดิ ของดี สิ เอ่อ ไม่คิดว่าฉันมีน้ำยาสำหรับสิ่งนั้นนะ เดี๋ยวนะ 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 หรือว่าเธอนายหมายถึง โอเค โอเค เดี๋ยวหยิบให้ แต่แน่ใจใช่ไหม อะไร นี่หมายถึงเราไปขอน้ำยา productive ไปแล้วนะ มัน มันหลายตังค์อยู่นะ ฉันมีตังค์เหลือเก็บไว้อยู่เยอะอยู่ ว้าว ซ่า โอเค ของจริงว่ะเฮ้ย ฉันไม่เข้าใจนะว่านายต้องการอะไรถึงได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมา เชื่อกูเหอะ เชื่อกู เพราะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะทำอะไร แต่ฉัน ฉันทำไปก่อน โอเค โอเค จะให้ไปเจอกันที่ไหน ใจกลางเมืองเลย ไหนพ่อแม่บอกไม่ให้ไปไงลูก โอ้ โอเค ขอยี่สิบห้าที โยนทิ้งไปเคียว แล้วรับไปซะเคียวแห่งความฟรุ้งฟริ้ง อา อะไรวะเนี่ย สิ่งที่เกินคาดที่สุดในโลกไป ฮะ ชูก้าชูก้ารูเฉย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็กลายเป็นเกมออดิชั่น อะ อะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะ เกมนี้มันกลายเป็นอะไรไปแล้ว ฉันไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ตอนที่เปิดเกมนี้ขึ้นมาเล่นนะ เชี่ย เจ๋งไปเลย ไม่ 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 สมองฉันไปรับ process อะไรไม่ได้แล้ว ไอ้เวรกรรม โอ๊ย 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 เฮ้ย ปลามามาจากไหน ปลา มา มา แล้วอยู่ดีทุกคนก็ลุกมาเต้น อะไรวะเนี่ย ปลา ปลามาก็มาเต้น พลังแห่งดนตรีช่วยได้เหรอ เฮ้ย แล้วทุกคนก็ส่งวิญญาณมาให้ แบบแฮปปี้ เพราะความฝันของฉันคือไอดอลไงล่ะ เออ เออ ลุงคนเดิม ถึงเวลาแล้วเหรอ จะมารับแบบสดใสค่ะ งั้นเหรอ ขอโทษที่ให้รอนะ คือช่วงนี้งานเราเดือดน่ะ แบบ มีการแสดงหลายอย่างให้ทำเลยแหละ มีหลายเวทีเลย ไอดอลสาวมาแล้วค่ะ เออ ก็ทำงานของนายไปเลยนะ อ่ะ ติดดิดติดดิดติดดิดเชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวังไว้ตอนเล่นเกมนี้แน่ และจบบริบูรณ์ โอเค ถ้าชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe อย่าลืมกดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย